เรื่อง อย่าท้าทาย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนที่นพและเพื่อนๆยังเป็นวัยรุ่น พวกเขามักจะชอบชวนกันออกไปพิสูจน์เรื่องลี้ลับตามบ้านร้าง หรือตามสถานที่ต่างๆ ที่เคยมีเรื่องเล่า เกี่ยวกับความเฮี้ยนของวิญญาณ นพและเพื่อนๆ ก็พร้อมที่จะออกไปท้าพิสูจน์ทันที และไม่ใช่แค่ไปพิสูจน์เท่านั้น พวกเขาก็มักจะทำตามพิธีกรรมที่เคยได้ยิน ได้ฟังมาจากรายการผีต่างๆ เพื่อที่พวกเขาจะได้เห็นวิญญาณตามคำร่ำลือบ้าง แต่ไม่ว่าจะพากันออกไปกี่หน ก็ไม่มีใครได้เจอผี หรือวิญญาณแบบจังๆสักที จนกระทั่งวันหนึ่ง นพและเพื่อนๆ นัดกันมาสังสรรค์อยู่ที่บ้าน โดยพวกเขาก็เปิดเรื่องผีฟังไปด้วย แล้วก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ที่เล่ากันมาเกี่ยวกับบ้านร้าง ที่อยู่แถวๆรามอินทรา ซึ่งตรงจุดนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของนพสักเท่าไหร่ โดยในเรื่องที่เปิดฟังอยู่นั้น ก็ได้เล่าถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่อาศัยอยู่บ้านหลังนั้นสามคน พ่อ แม่ ลูก แต่มีวันหนึ่ง ลูกชายซึ่งเป็นเด็กประมาณหกขวบ ก็ได้ไปเล่นซน จนโดนไฟดูดเสียชีวิตภายในบ้าน และหลังจากนั้น คนก็ร่ำลือกันว่า วิญญาณของเด็กผู้ชายคนนั้นเฮี้ยนมาก จนคนแถวบ้านต้องย้ายบ้านหนีกันไปหมด และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ตอนหลังพ่อและแม่ของเด็กเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน จนต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้นตามไปด้วย ซึ่งพอนพและเพื่อนๆได้ฟังเรื่องนี้จบ ทุกคนก็ต่างนั่งวิจารณ์กันถึงความน่ากลัวของบ้านหลังนั้นสักพัก จนนพเองลองเอ่ยปากชวนเพื่อนๆที่นั่งดื่มกันอยู่ เพื่อที่จะออกไปพิสูจน์ความเฮี้ยนของบ้านหลังนั้น และด้วยความที่ตอนนั้นเมาได้ที่กันทุกคน นพและเพื่อนผู้ชายอีกสามคน จึงตกลงกันว่าจะลองขับรถกระบะของนพไปที่บ้านหลังนั้น ส่วนที่เหลือซึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิง ก็ไม่มีใครอยากจะไปด้วยอยู่แล้ว พวกเธอจึงขออยู่นั่งเล่น นั่งกินต่อ รอกันอยู่ที่บ้าน นพและเพื่อนๆ จึงได้ขับรถออกไปที่บ้านหลังนั้นซึ่งพอขับไปถึงซอยที่บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ ตอนแรกแถวหน้าปากซอย ก็มีคนเดินไปเดินมาคึกคักกันตามปกติ แต่พอเลี้ยวเข้าไปข้างใน และขับเข้าไปข้างในลึกขึ้นเรื่อยๆ นพเองก็รู้สึกได้เลยว่า สองข้างทางนั้น ค่อยๆมืดลง มืดลง แถมต้นไม้ยังขึ้นรกมากอีกด้วย แต่ด้วยความที่พาเพื่อนกันมาหลายคน และทุกคนก็มึนฤทธิ์เหล้าด้วย จึงทำให้ตอนนั้นไม่มีใครรู้สึกว่าบรรยากาศมันน่ากลัวอะไร จนเขาขับรถลึกเข้าไป จึงได้ไปเจอกับบ้านหลังนั้น ซึ่งบ้านหลังนั้นตั้งอยู่ห่างถนนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร นพจึงเลือกจอดรถไว้ที่ริมถนน แล้วก็ลงจากรถ และพอเขาเดินไปที่หน้าบ้าน เขาก็รู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ท้ายทอยลงไปถึงสันหลัง ตอนนั้นนพก็หันมามองหน้าเพื่อนๆ เพื่อเป็นการหยั่งเชิงว่า ก็มาถึงกันแล้ว เราจะเข้าไปกันไหม แต่เพื่อนๆ ก็ไม่มีใครห้ามใคร หรือไม่มีใครพูดอะไร นพจึงทำใจดีสู้เสือ แล้วก็เดินนำหน้า พาเพื่อนๆเดินฝ่าดงหญ้ารกๆ เพื่อที่จะเข้าไปในตัวบ้าน พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ทุกคนจึงได้เห็นว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านปูนสองชั้น ที่มีสภาพเก่าและทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ถึงแม้บ้านจะเก่า มันก็ยังมีร่องรอยของคนที่เข้ามาอยู่ เพราะนบยังเห็นมีทั้งของเซ่นไหว้ น้ำแดง วางอยู่ที่ประตูหน้าบ้านเต็มไปหมด นบจึงเดินนำเพื่อนๆเข้าไปในบ้าน และก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปในบ้าน ก็มีลมเย็นๆ พัดเข้ามาวูบใหญ่ จนทำให้ทุกคนที่เดินมา ถึงกับหยุดนิ่ง เพราะนอกจากลมแล้ว มันยังมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง โชยมาตามลมอีกด้วย และตอนนั้น แอด ซึ่งเป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่ม ก็ได้พูดออกมาว่า กลิ่นอะไรวะ แม่งเหม็นอย่างกับหมาเน่า จากนั้นเขาก็ทำท่าเหมือนจะอ้วก จนเพื่อนๆขำ และหัวเราะแอดออกมา หลังจากที่พูดคุยและแซวเล่นกันจบ ทั้งหมดก็พากันเดินเข้าไปในบ้าน และพอก้าวเข้ามาในบ้านแล้ว ทุกคนก็ได้ยินเสียงดัง ซึ่งเสียงดังนั้นมันดังมาจากชั้นที่สอง ซึ่งเสียงที่ได้ยินเหมือนเสียงคนปิดประตูอย่างแรง หรือขว้างอะไรลงมากระแทกกับพื้นแรงๆ จนทำให้คนทั้งสี่คนสะดุ้งพร้อมกัน แต่พอตั้งสติได้ ทุกคนก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปดูที่ชั้นที่สอง ในใจของนบตอนนั้น เขาคิดว่าคงจะต้องมีคนที่มาก่อนหน้าอยู่ข้างบน แล้วแกล้งทำเสียงดัง เพื่อให้คนที่เข้ามาใหม่ตกใจเล่น จนนบและเพื่อนๆ ขึ้นไปถึงชั้นที่สอง ก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ แถมประตูหน้าต่างก็เหมือนถูกคนมางัดแงะ ถอดออกไปหมดแล้ว นั่นยิ่งทำให้ทุกคนสงสัยว่า แล้วเสียงนั้นมันดังมาจากที่ไหน พวกเขาจึงพากันเดินไปดูตามห้องต่างๆ จนมาถึงห้องห้องหนึ่ง ในห้องนั้นมีทั้งธูปและเทียนปักอยู่ นอกจากนั้นก็ยังมีขนม มีนมกล่องวางอยู่ด้วย ซึ่งดูแล้วเหมือนยังใหม่ๆอยู่ เหมือนเพิ่งถูกนำมาวาง ด้วยความเมา และแอดก็คิดเหมือนนบว่าจะต้องมีคนอื่นอยู่บนนี้และแกล้งพวกเขาอยู่ แอดจึงลองหยิบขนม และนมนั้นขึ้นมา แล้วก็เขวี้ยงออกไปทางหน้าต่าง พร้อมกับโวยวายว่า ของใครวะ ไม่น่าแดกเลย และพอแอดพูดจบ เขาก็ตาเหลือก และหงายท้อง ลงไปนอนกับพื้นทันที จนนบและเพื่อนๆที่เหลือตกใจมาก และพอเห็นท่าไม่ดี ทุกคนจึงช่วยกันแบกแอดลงมาข้างล่าง แล้วก็พยุงเขาออกไปที่รถ จากนั้นก็อุ้มเขาขึ้นไปนั่งที่ท้ายรถกระบะ โดยมีเพื่อนอีกสองคนนั่งประกบ และคอยดูอาการไปด้วย ในขณะที่นบกำลังจะสตาร์ทรถเพื่อออกไปจากบ้านหลังนั้น เขาก็ได้ยินเสียงของเพื่อนที่นั่งข้างหลัง ตะโกนบอกให้เขารีบขับรถออกไปไวๆ นบจึงคิดว่าหรืออาการของแอดจะหนักมาก เขาจึงรีบขับรถออกมาอย่างรวดเร็ว โดยที่นบตั้งใจว่าจะพาแอดไปที่คลินิกที่ใกล้ที่สุดก่อน แต่พอนบขับรถออกมาพ้นปากซอยได้ไม่เท่าไหร่ เขาก็มองกลับไปที่กระจกหลัง จึงเห็นว่าแอดลุกขึ้นมานั่งได้แล้ว และเพื่อนอีกสองคนก็เคาะกระจกเพื่อให้นบจอดรถก่อน นบจึงแวะเข้าไปจอดในปั๊มที่อยู่เลยไปไม่ไกล จากนั้นเขาก็ลงไปดูอาการของแอด ซึ่งตอนนี้เขานั่งอยู่ แล้วก็เหมือนว่าจะพูดคุยได้ตามปกติแล้ว พอแอดเห็นว่าเพื่อนๆลงมาครบแล้ว เขาจึงเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เขาขว้างขนม และตะโกนด่ายังไม่ทันจบคำ เขาก็มองเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ขอบหน้าต่าง แล้วเด็กคนนั้นก็กระโดดเข้ามาคร่อมที่หน้าเขา และเอามือบีบคอและปิดปากเขาด้วย ซึ่งตอนนั้นแอดเองตกใจมาก เขาเลยร้องตะโกนบอกเพื่อน แต่เหมือนกับว่าทุกคนทำท่าไม่ได้ยิน และไม่รู้ว่าเขากำลังดิ้นอยู่ เพราะเขาดิ้นอยู่นานมากจนหมดแรง แต่ถึงแม้เขาจะหมดแรง เขาก็รู้ตัวอยู่ จนนบขับรถพ้นออกมาจากบ้านหลังนั้น อาการตาเหลือกและตัวแข็งของเขาถึงหายไป หลังจากที่แอดเล่าจบ เพื่อนทั้งสองคนที่นั่งกระบะหลังกับแอด ก็ถามว่า แล้วเด็กที่มึงเห็นน่ะ แต่งตัวยังไงวะ แอดจึงตอบว่า เด็กคนนั้นใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงขาสั้นสีฟ้า ผมรองทรงธรรมดา พอแอดพูดจบ เพื่อนทั้งสองคนก็หันหน้าไปมองกันเอง แล้วก็พูดต่อว่า ตอนที่นบกำลังขับรถ เพื่อออกมาจากบ้านหลังนั้น ทั้งคู่ก็มองกลับเข้าไปในบ้าน แล้วก็เห็นว่า มีเด็กลักษณะเหมือนที่แอดบอก ยืนอยู่ที่หน้าต่างจริงๆเด็กคนนั้นชี้นิ้วออกมาที่แอด ซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็ตกใจมาก ถึงบอกให้นพรีบออกมาจากบ้านหลังนั้นไวๆ เมื่อนพได้ฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆจนจบ เขาก็ชวนกลับไปที่บ้านทันที เพราะว่าเพื่อนๆผู้หญิงที่รออยู่ที่บ้านเริ่มโทรตามแล้ว และพอกลับไปถึงบ้าน นพก็ชวนเพื่อนๆให้เข้าบ้านนอนเลย โดยไม่ได้ไปนั่งดื่มกินต่อกับเพื่อนผู้หญิงที่รออยู่ แล้วก็ไม่มีใครปริปากเล่าอะไรว่าทุกคนไปเจออะไรกันมาบ้าง คืนนั้นทุกคนพากันเข้านอนทันที จนรุ่งเช้า แอดถึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนๆผู้หญิงฟังอีกรอบ และเมื่อแอดเล่าจบ เพื่อนผู้หญิงก็ทำหน้าเสีย และมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ก่อนที่จะบอกกับแอดว่า เมื่อคืน ตอนที่พวกแอดเข้าบ้านไปแล้ว พวกผู้หญิงที่นั่งกินอยู่ ก็พากันเก็บโต๊ะอาหาร และเก็บจานเข้าไปล้าง แต่ก่อนที่จะปิดประตูบ้าน พวกเธอก็มองไปที่รถของนบ ก็เห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ที่กระบะหลัง ซึ่งเด็กที่เห็นนั้นมีลักษณะตรงกับเด็กคนที่แอดเล่าให้ฟัง สรุปว่าช่วงสายของวันนั้น พอทุกคนตื่นครบ นบเลยชวนเพื่อนๆ ออกไปถวายเพลที่วัด เพื่อที่จะทำบุญกรวดน้ำไปให้กับดวงวิญญาณของเด็กที่อยู่ในบ้านร้างหลังนั้น และเมื่อทำบุญกันเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็พากันกินข้าวที่ตลาด และแอดก็ชวนนบและเพื่อนๆผู้ชาย ไปแวะที่บ้านร้างหลังนั้นอีก โดยเขาได้ซื้อข้าว ขนม น้ำแดง และของเล่นจากตลาด ไปวางให้เด็กคนนั้น แทนอันเก่าที่เขาเมาแล้วเขวี้ยงทิ้งไปเมื่อคืน นอกจากนั้น เพื่อนผู้หญิงก็แนะนำว่าให้ทุกคนที่เข้าไปในบ้านเมื่อคืนนำดอกไม้และไปจุดธูปบอกเพื่อขอขมาดวงวิญญาณของเด็กคนนั้น ที่พวกเขาได้เข้าไปรบกวน และได้ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับเขาเอาไว้ เพื่อเป็นการขอขมา ขออโหสิกรรม จากการกระทำที่ไม่มีสติ และขอให้เขาอย่าตามขึ้นรถกลับมาที่บ้านอีกเลย และหลังจากเหตุการณ์วันนั้น ก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆ หรือเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นกับแอด และเพื่อนๆ อีกเลย